มาติดตามข่าวกันต่อนะคะ ช่วงนี้ไปดูการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เริ่มกันที่จังหวัดตากนะคะ ที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาอำเภอแม่สอด นายสมชายหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำส่วนราชการร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายสมชาติมูลศรีผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำพนักงานครูและนักเรียน วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทยบึงกาฬและพนักงานลูกจ้างจากการไฟฟ้าจังหวัดบึงกาฬบริจาคโลหิตให้แก่กาชาดจังหวัดบึงกาฬและโรงพยาบาลบึงกาฬเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเป็นการระดมโลหิตช่วยเหลือผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บและต้องการโลหิตใช้ในยามฉุกเฉิน ส่วนที่วัดบางพลีใหญ่กลางหรือวัดพระนอนจังหวัดสมุทรปราการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตามโครงการอุปสมบทและปฏิบัติธรรมโดยมีข้าราชการตำรวจทหารประชาชนอุปสมบทหมู่ สี่สิบสี่ รูปนอกจากนี้ยังมีพุทธศาสนิกชน สองร้อยหก คนร่วมปฏิบัติธรรมวันที่ หนึ่งถึงสี่ เมษายน